เฮ้ย พี่อ้น มาครับ คนขึ้น ดันเข้าไป เอ้ย กินเลยเว้ย กินครับ เปลี่ยนฝั่งแล้ว เม็ดขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง จอหน้าคุณ แย่เข้าไป ดันเข้าไปครับ ไป โคนขึ้นไป ดันเข้าไปครับ มาขึ้น เอาละได้เวลา พริ้ว วิชาลอยเบี้ยท่านผู้ชม หม่ำ อืม เอาม้าหม่ำ เอาม้าหม่ำเราหม่ำอย่างนี้ครับ หม่ำโคน เจ้าต้องกินแล้วล่ะ โอ้ กินเลยเว้ย อืม แย่เข้าไป เอ๊ะ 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 ดีดีกว่า ด้านหน้าดีกว่าท่านผู้ชม อือฮึ อือฮึ เอาเม็ดมาเชื่อมเหรอ แทงเข้าไป หนีไปไหนจ้าต้องว่า เฮ้ย เดี๋ยวไอ้โคนตัวบนเขาขาดนี่หว่าท่านผู้ชม โห มีให้กินหลายตัว มีให้เลือกกินตั้งหลายตัว มีให้เลือกกินเยอะแยะไปหมดเลย นั่นแน่ ถ้าเรากินอ่ะ ชึบ เอาเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ชึบ อืม ไม่ทันเว้ย ชึบอีกทีนึงเนี่ยไปไหนวะ อ่ะ ชึบโคนก่อนนะ อ่ะ ชึบครับ กินเข้าไป ไปครับ จับม้าหนี อะชืบกินไปเลย ต่อไปเลยดีครับ ได้เปรียบแล้ว รีบต่อทิ้ง กินมากินมากินมา อ้าวไม่ยอมกินเรือพี่ขึ้นเลย ไปครับผม อืม ลุกก่อนนี้ครับใจเย็นๆหนีไปนะเจ้า หนีไปตานั้น อย่างนี้พี่ก็ต้องพิ้วแล้ว หม่ำ อืมทำอะไรเหรอ ทำอะไรเหรอ <laughs> โอ้จะลุกกินเรือดีไหมลุกให้จนๆไปเลยดีกว่าไหมลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่บอยมา ดันครับดันครับ ดันครับ ไปครับมา ไปครับ ไปครับ ไปครับผม จ่อไหว้ ดันขึ้นไป เบียร์ขึ้นไปครับ มาโยงขวา ดันเลยลอยทิ่มลงมาโอ้ไม่ทิ่มเว้ย ดันเข้าไป ไม่ยอมกินอ่ะกินเองก็ได้อะไม่ยอมกินเหรอ ไม่ยอมกินใช่ไหม อ้าวคนมาสังเวยซะ ทำอะไรวะมงม้ามาทำไมมงม้ามาทำไมวะ อืม กินเข้าไปก่อน อ๋อ อันตรายนะเนี่ย อ่ะ กระจายกำลังนิดหนึ่งนะครับ หนึ่งตาครับหนึ่งตาครับเดี๋ยวแม่งหาย หนึ่งตาครับหนึ่งตาครับ หึอะไรวะ มาเล่นลีลาอะไรของเจ้าเนี่ย นี่ก็ต้องทิมแล้วมั้ง อืม อ่ะ หนึ่งตาครับ กินเปล่า กินโคนไหม <laughs> วัตถุดิบเจ้ายังไม่พร้อมสินะ อันนี้เขาน่าจะกระโดดลุกจริงๆว่ะท่านผู้ชม น่าจะโดดลุกแล้วละ ปั๊บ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  อืม โดดลุกแล้วแหละ งั้นก็ต้องกินก่อนแล้วนะ ชึบชึบ อืม อ่ะ แยงเข้าไป แยงเข้าไปครับ โห อันตรายมากเนี่ย หนีครับผม หนีมาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวโดนลูกกินเรือ อันตราย ทำไงต่อครับพี่ พี่ต้องเปิดเม็ดก่อนอะ ระหว่างที่เขาเปิดเม็ดเรายังได้มีเวลาหนีนิดนึงนะครับ เฮ้ย มารวมพลังเว้ย อืม รวมพลังอะไรแถวนี้ อ่ะหนึ่งตาครับ เดี๋ยวแม่งหาย ทำอะไรวะ เดี๋ยว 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 อืมฮึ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  ฮึ ไม่มีกับดักใช่ไหม กินครับ ทำอะไรวะ เดี๋ยวพี่ทำอะไรเนี่ย กินครับ อ้าว มาไล่มาฉันอีก มาไล่มาทำไมวะ กินเบียร์ อะไรเนี่ย มันกินเม็ดอีก จะกินเม็ดเหรอ อืม ไม่ดีมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เม็ดผมจะหายว่ะ แล้วผมถอนเม็ดทิ้งไม่ได้ด้วย เอาว่ายอมเสียเม็ดไปครับ โอเค ยอมเสียเม็ดไป หลบก่อนครับ หลบก่อน หม่ำ แล้วก็หม่ำ ไม่หนีกินนะเว้ยเรือ อืม อ่ะ ชักหนีครับ ทำอะไรวะ อุดดีครับ อุดครับผม จะทำอะไรไม่ทราบ กินดีครับ เร็ว จังหวะนี้ต้องรีบขึ้น เร็ว รีบขึ้น ดันขึ้นไป นั่นแน่ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมกินลุกได้ไหม หนุมานถวายแหวนพิธีหนึ่งดีกว่าไหมหนุมานถวายแหวน หยิบหน่อย อ่ะ เชื่อมก่อนครับ เดี๋ยวหาย นั่นแน่ เจาะแจ๊ะเราจังเว้ย อ่ะหนึ่งตาแล้วกันนะครับ ถ้าเรากินเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็ดันหนีดิครับ เฮ้ยอย่างงี้ต้องหม่ำแล้วล่ะอย่างงี้ กินเข้าไป หงายไปเลยครับผม หนีไปหน่อย อ่ะอ้อมหนีก่อนครับเดี๋ยวหาย เร็วที่เบี้ยมาเซ่ นั่นแน่ กินไปเลยครับให้กินใจดี เดี๋ยวเราเอาคืน อ่ะลุกแม่งก่อนครับหนึ่งทีไปไหนจ๊ะ ลุกก่อนอีกหนึ่งทีครับไปไหนครับ ลุกตานั้นแหละ อ่ะเปิดก่อนหนึ่งทีครับไปไหน หนีไปตานั้นแล้ว อ่ะคล้อง ทำอะไรเหรอ ลุกเข้าไปครับ หนีไปไหนจ๊ะ ลุกเข้าไปครับ เฮ้ยไกลเลยนี่นะ หนึ่งตา ลุกเข้าไปครับ เอ้าฆ่าตัวตายปะเนี่ยเหมือนเขาจะฆ่าตัวตายขอบคุณครับ